สวัสดีครับ ผมอาจารย์กมลแสงวงศ์ครับ แหมมันก็เขินอายเหมือนกันนะเนี่ยโปรโมทสินค้าตัวเองนะครับแต่มันก็ไม่โปรโมทก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับ บอกตามตรงเลยนะครับว่า สินค้าที่กำลังมาโปรโมทเนี่ยครับมันเรียกว่าลูกเต๋าออราเคิล นะครับลูกเต๋าออราเคิลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผม ได้แรงบันดาลใจมาว่านะครับแทนที่เราจะใช้ไพ่ยิปซีหรือไพ่ออราเคิลขึ้นมานะครับเราทำไมไม่คิดที่จะทำเป็นลูกเต๋าบ้างนะครับเพราะลูกเต๋ามันก็มีหลายหน้า นะครับ แล้วก็มันจะสามารถใช้ในการอ่านลูกเต๋าอย่างพลิกแพลงได้ดีนะครับผมก็เลยเอ่อไหนๆแล้วนะครับผมก็คิดขึ้นมานะครับพอคิดขึ้นมาปุ๊บก็ทำเลยนะครับทำแล้วก็นะครับ หมดตังค์ไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ภาคภูมิใจนะครับภาคภูมิใจที่มันเป็นสิ่ง เดียวและสิ่งแรกในโลก คือลูกเต๋าพยากรณ์ลูกเต๋าออราเคิล นะครับดูภาพเลยครับว่าลูกเต๋าของผมน่ารักขนาดไหนนะครับในในลูกเต๋าทั้งหมดนะครับผมมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมดสิบห้าลูก สิบห้าลูกนี้นะครับมันมีทั้งหมดอยู่หกด้าน นะมีอยู่หกด้านเพราะนั้นหกคูณสิบห้าเนี่ยได้ทั้งหมดอยู่เก้าสิบลูก เก้าสิบลูกมันก็แทนไพ่ไพ่ยิปซีทั้งหมดเก้าสิบใบ นะครับแทนไพ่ออราเคิลเก้าสิบใบซึ่งมีความหมายที่ให้เนี่ยนะครับเป็นความหมายที่ ทั้งหมดนะครับทั้งหมดที่ไพ่ที่สอดคล้องไม่ว่าจะเป็นภาพเห็นไหมครับความเจ็บป่วย นะครับความสำเร็จ นะครับหรือ ภาพของหนอนแอปเปิลก็คือการที่คุณได้กินได้อยู่อย่างอยู่ใน ความอุดมสมบูรณ์นะครับรูปกระเป๋าเงินมีเงินมีทองรูปเพชรนะครับเรื่องของของมีค่ารูปของถุงเงินความร่ำรวยจะถูกหวยจะอะไรเนี่ยต้องเป็นได้ถุงเงินนะนะครับถึงจะได้เยอะนะครับ รูปของกระดูก นะครับกระดูกที่อยู่ใน ถ้วยอาหารสุนัขนั่นก็คือความซื่อสัตย์นะครับเรื่องของความจงรักภักดีนะครับรูปแว่นตารูปมือที่โอบล้อมไปด้วยหัวใจและรูปหัวใจเต้นก็คือยังมีชีวิตอยู่หรือทำให้ตื่นเต้นประหลาดใจ นะครับรูปโอมแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ภาพนี้คุณอาจจะเห็นแปลกๆว่าเอ๊ะมันรูปอะไรวะนะครับนี่คือรูปมินิมาร์ทของผมเองนะครับมินิมาร์ทนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพทั้งหมดนี้นะครับเป็นภาพที่มันครอบคลุมและมันก็เป็นภาพที่บอกอะไรแบบ ไม่ซับซ้อน นะครับเวลาเราดูดวงเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยภาพที่มันซับซ้อนเกินไปมันก็ถ่ายยากนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกภาพที่มันไม่ซับซ้อนเวลาถ่ายมันก็ถ่ายง่าย นะครับอย่างเช่นถามว่า ความรักตอนนี้เป็นยังไงนะครับแล้วได้ขึ้นมาเป็นภาพหนูทดลองเนี่ยนะครับ อ่ามันก็แปลว่า ช่วงนี้นะครับความรักเราเนี่ยเราตัวเราเองเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนเหยื่อ นะครับที่มันอยู่ที่ว่าเขาจะทำอะไรกับเรานะครับเราก็กลายเป็นหนูทดลองที่เขาทำร้ายเราได้นะครับจัดการกับชีวิตเราได้ นะครับนี่เห็นไหมเป็นภาพหนูทดลองนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็อาจจะแย่หน่อยในช่วงนี้ นะครับเนี่ยเป็นภาพนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็หรือถามว่านะครับคนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขา จะเป็นยังไงถ้ามันกลายเป็นภาพล่มก็คือเขาเองก็มาเป็นร่มให้เรานะคอยดูแลคอยเป็นร่มเงานะครับให้กับเราอย่างเงี้ยนะครับภาพมันออกมาในลักษณะเชิงนี้ นะครับเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ สิบห้าลูกเนี่ยเวลาดูนะครับก็ไม่ยากอะไรนะครับวิธีดูคุณก็เอาใส่ในถุงผ้านะครับแล้วคุณก็หยิบมานะครับหนึ่งลูกแล้วก็ดูซิว่าข้างบนเนี่ยนะครับมันเป็นรูปอะไร มันกำลังสื่อสารถึงอะไรเนี่ยมันสื่อสารถึงรูปมังกร มังกรก็คือสิ่งที่มันอันตรายมันน่ากลัวนะครับอิทธิพลอำนาจนะครับการข่มขู่นะครับมันได้หมดเลยนะครับดีไม่ดีอาจจะถ้าผิดพลาดอาจจะถึงตายได้เพราะมังกรมันพ่นไฟได้ นะครับนี่คือลักษณะของการอ่านนะครับเพราะนั้นไพ่ ภาพของลูกเต๋าออราเคิลของผมเนี่ยนะครับภูมิใจนะครับภูมิใจที่ทำออกมาน่ารักนะครับตอนนี้กำลังจะหมดแล้วล่ะนะครับ มันมีตอนนี้นะครับผมมีน้อยมากนะครับ แล้วก็คิดอยู่ว่าทำไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าหมดแล้วเนี่ย ยังยังทำใจทำใหม่ไม่ได้อันนี้ต้องพูดตรงๆเลยนะครับค่าทำมันแพงมากนะครับเวลาทำมาขายแล้วมันไม่ค่อยคุ้ม นะครับ ก็ ขอฝากไว้ในอ้อมใจนะครับในเรื่องของลูกเต๋า นะครับ ลูกเต๋านี้นะครับการทำเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมธรรมดานะมันต้องเซาะร่องนะครับเซาะร่องด้วยเลเซอร์แล้วก็ถมสีนะครับแล้วก็ขัดวาล์วนะครับมันจึงทนทานมากภาพลูกเต๋านี้นะครับไม่มีทางสึกกร่อน นะครับเพราะว่ามันเซาะร่องด้วยเลเซอร์และถมสีเข้าไปนะครับเพราะนั้นทนทานนะครับ ใช้ประโยชน์ในเรื่องการทำนายเป็นทางเลือกของการทำนายได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีไพ่แล้วลูกค้าบอกว่า เเบื่อแล้วก็ลองใช้ลูกเต๋าดูนะครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้าตัวของคุณเองนะครับ ไปออกงานอีเวนต์นะครับออกไป พวก ออกทีวีอะไรต่างๆนะครับอาจจะใช้ลูกเต๋าช่วยในการทำนาย นะครับได้ทำนายง่ายด้วยนะครับ ลูกเต๋าทั้งหมดนะครับสิบห้าลูกนี้เก้าสิบหน้านี้นะครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ถ้าคุณซื้อนะครับเราแถมผ้า นะครับถุงผ้าที่จะใส่ลูกเต๋าให้ด้วยนะครับถุงผ้านี้นะครับ มีทั้งหมด รวมกับลูกเต๋าเนี่ยมีให้คุณแค่หกชุดเท่านั้น นะครับเพราะนั้นใครที่สั่งซื้อในช่วงนี้นะครับคุณจะได้ลูกเต๋าพร้อมกับถุงผ้าไปเลยนะครับในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ส่วน ลูกเต๋านอกจากลูกเต๋าแล้วนะครับเรายังมีคอร์สสอน การใช้ลูกเต๋า ราคาถูกมากๆเลยครับราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสอนโดยมาดามนัทนะครับมาดามนัทเนี่ยเขาเป็น ลูกศิษย์นะครับที่เก่งมากๆในเรื่องของการอ่านลูกเต๋านะครับแล้วก็ถ่ายทอดได้ดีนะครับถ้าเผื่อว่าคุณได้ลูกเต๋าไปแล้วถ้าคุณใช้นะครับคุณจะใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าคุณอยากจะเรียนเรียนกับคอร์ส สอนการอ่านลูกเต๋านะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับที่เว็บสยามดวงนี่แหละนะครับสยามดวง อะคาเดมี่นะครับ และนะครับเรายังมีคู่มือ ถ้า ไม่อยากเรียนคอร์สลูกเต๋าหรือคุณเรียนคอร์สลูกเต๋าแล้วคุณก็อยากจะมีคู่มือด้วยนะครับคู่มือของเราราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับในนี้นะครับก็จะมีความหมายต่างๆของ นะมีความหมายต่างๆของลูกเต๋านะครับแต่ละหน้าแต่ละหน้าเรียบร้อยหมดนะครับเขียนรายละเอียดให้หมดแล้วนะครับราคาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอฝากนะครับลูกเต๋าออราเคิลนะครับเอาไว้ในอ้อมใจนะครับ ขอ สิ่งที่มันเป็นเรื่องของเล็กๆน้อยๆนี่นะครับเวลาคุณเอาไปทำนายนี่นะบอกตามตรงว่า มันทำนายแบบไม่เอิกกระเลิก นะครับถ้าคุณเอาไพ่ไปเวลาคุณไปดูดวงนะเวลาคุณเอาไพ่ไปเนี่ยคุณต้องกรีดไพ่วางเยอะแยะไปหมดแต่ถ้าคุณดูดวงกับลูกค้านะเนี่ยสาธิตเลยนะครับเวลาคุณดูดวงกับลูกค้า นัดเจอในห้างนัดเจอกันในร้านกาแฟนัดอะไรต่างๆคุณก็นั่งใกล้ๆกับลูกค้าเลยนั่งข้างๆกันนั่งใกล้ๆกันแล้วก็บอกคุณลูกค้าคะหยิบเลยนะคะ อ่า ลูกค้าก็หยิบนะครับแล้วคุณลูกค้าเอามาวางไว้ข้างหน้านะคะลูกค้าก็วาง เห็นไหมครับมันไม่มีเอิกกระเลิกมันคนก็ไม่จับตามองลูกค้าก็ไม่เขินอายนะครับ เราก็แอบแอบดูกันตะมุตะมิไปน่ารักใกล้ชิดนะครับเพราะนั้นการใช้ลูกเต๋าในดูดวงเนี่ยมัน มันง่ายนะครับแล้วมันก็ ควรที่จะพกติดตัวนะครับอย่างเช่นขับรถไปใครโทรศัพท์มาถามนะครับเอออาจารย์ช่วยดูให้หน่อยช่วงนี้เนี่ยเออ ลูกค้าลูกหนี้เนี่ยเขาจะใช้หนี้ไหมนะครับแล้วคุณก็หยิบขึ้นมาเลยนะครับคุณก็ได้เป็นภาพของการบริจาคโลหิตนี่นะครับเออการบริจาคโลหิตมันมันก็แปลว่านะครับ เขา คุณจะได้เลือดละนั่นก็แปลว่าต้องมีคนช่วยคุณแน่นอนเพราะนั้นคุณได้เงินแน่ๆนะครับก็ถ่ายจากสิ่งที่เห็นนะครับสบายง่ายๆนะครับเพราะนั้น ลูกเต๋าพร้อมถุงผ้าราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต้องการเรียนคอร์สเพิ่มนะครับในเรื่องของการความหมายของลูกเต๋าและการใช้งาน สามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนคู่มือนะครับในการอ่านลูกเต๋าออราเคิลนะครับ คู่มือบวกกับวิธีอ่านนะครับที่นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น นะครับ สั่งซื้อได้ที่เว็บสยามดวง อะคาเดมี่นะครับ ขอฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ